เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม เอาล่ะในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ และเนื่องจากวันนี้นี่ผมเล่น ก่อนจะบ่ายสามนิดนึงผมมีเวลาแค่5นาทีในการผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถที่จะ ออกจากเกมมาเพื่อกลับเข้าไปใหม่ได้ ผมต้องเล่นให้จบในทีเดียวให้ได้ครับ ไหนดูซิด่าน Multiple เหรอ ให้เล่นได้แค่อย่างละตัวนะ แต่ให้ tier ค่อนข้างสูง โอ้ มี druid ที่ให้เล่นกี่ตัวก็ได้ แต่ว่ามองไม่เห็นพรางตัว ก็ลำบาก hero บังคับให้ใช้ควินซี่ ก็ต้องพยายามเล่นรอบเดียวให้ผ่านนะครับ ลุยกันเลยแล้วกัน ประเด็นคือตัวแรกที่เราจะใช้นี่จะใช้ตัวอะไรดี ก็ต้องเป็นควินซี่อะนะ ไม่มี option อื่นดีไปกว่านี้ละ อยากไว้ข้างหน้าตรงนี้เหมือนกันนะ ที่ผมไว้บนเพราะว่าไว้ล่างหรือไว้บนความต่างมันไม่ได้มากถึงขนาดนั้น แต่ผมเก็บจุดดีๆไว้ให้ตัวอื่นครับ เรือให้เล่นสายอะไรสายบน Banana Farm ให้ใช้ได้ไม่จำกัด อันนี้ให้เล่นสายบน ใครที่มันตีพรางตัวได้บ้างเนี่ย ผมจะพยายามเน้นตัวที่สามารถตีพรางตัวเป็นนะ อันนี้ให้เล่น Ultra Juggernaut อย่างนั้นเหรอ มา แรกๆเราใช้ควินซี่ป้องกันไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะวางBanana Farm เพื่อเพิ่มเงินครับผม เงินนี้ผมน่าจะวางไม่ได้เยอะมาก จนเกินไป น่าจะวางสักประมาณ 4 ตัวนี่ถือว่าเยอะไปไหม สำหรับผมมันไม่ได้เยอะ เพราะว่าถ้าผมจะวางเยอะจริงๆเนี่ยผมจะวางเต็มไปหมดเลยครับ โจมตีไปควินซี่เขาเอาอยู่อยู่แล้วในช่วงแรกๆอะนะ วางละเอียด โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ อัปเกรด Banana Farm เพราะว่า Banana Farm ด่านนี้นี่เขาให้เราเล่นเป็นสายบน เพราะฉะนั้นเราต้องอัปเกรดเขาไปเลย จะโอเคกว่า จะได้เงินได้คุ้มค่ากว่า และเร็วกว่าด้วย ควินซี่ เริ่ม level up ขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้เราเล่นแบบนี้ไปก่อน เงิน 600 ก็จะได้อีกการอัปเกรดหนึ่ง นี่แน่ โอเค นี่แหละ ผมจะสร้างตัวแบบนี้สักประมาณ 4 ต้น ก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ การเงินก็น่าจะแบบว่าแบกเราได้ยัน late game ไปเลย อันนี้มันอีกนิดนึงจะโจมตีพรางตัวเป็น คือควินซี่มันจะได้เปรียบตรงการโจมตีของเขาไปจนถึงพรางตัวนั่นแหละครับ แต่พอตัวเหล็กเลเวลเขาจะยังไม่พอที่จะโจมตีตัวเหล็กให้กับเราได้ เราต้องเสริมโจมตีตัวเหล็กแบบง่ายๆออกมาให้กับเขาก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาคิดนะครับว่าตัวนั้นที่เราจะใช้นี่จะเป็นตัวอะไร แล้วก็ถ้าจะเล่นทั้งทีพยายามเลือกตัวที่สามารถมองเห็นพรางตัวไปด้วยเลย เพราะว่ามันจะสามารถใช้ได้ยันตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึง late game เลยครับ ไปจนถึงจบอะ farmer ถึงแม้ว่าจำนวนจะไม่ได้เยอะก็โอเคอยู่ ตรงนี้นะ โอเค <coughs> ตอนแรกผมกะจะคำนวณต้นที่2ว่ามันจะวางตรงไหนได้บ้าง เราถึงจะวางอีกตัวนึงไง แต่ผมต้องเริ่มมองแล้วว่าตัวเหล็กเนี่ยเราใช้อะไรดี ที่ถ้าเป็นไปได้ก็คือเอาตัวที่มันตีพรางตัวไปได้ด้วยเลยจะดีมากเลย ถ้ามีอะนะ ซึ่งนั่นก็คือมันทำได้นะ แต่ว่ามันต้องแบบระดับหลังๆเลยครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมมาเริ่มรู้แล้วว่าการป้องกันด้วยควินซี่ตัวเดียวมันเริ่มเอาไม่อยู่ แต่ผมเช็คก่อนว่านินจาเนี่ยเขาให้เล่นสายอะไร สายบน ฮะ <laughs> ผมห่าเลย druid อะน่าใช้แต่มองไม่เห็นพรางตัวน่าเสียดาย น่าเสียดายมากๆ ส่วนเจ้านี่สายยิงมันก็ไม่เห็นอยู่ดี Spike Factory ไหมล่ะ อุ้ย ด่านนี้หลุดแน่นอน ต้องปล่อยหลุด เพราะว่าผมเผลอใช้ความสามารถไปเมื่อด่านที่แล้วไง ต้องปล่อยหลุดเลยอะเสีย HP แบบช่วยไม่ได้ อ่ะ งั้นผมเอาไปนี้ไปก่อนเลย ช่างมัน ถ้าจะใช้ Darling Gunner เดี๋ยวมันไม่ผ่านไง Super Monkey ก็มันต้องใช้เงินเยอะ ใครที่สามารถตีเหล็กได้แบบง่ายๆ และตีพรางตัวเป็น อ๋อ มังดาร์มังกี้ไง จักรนอต มันก็ไม่ถูกนะ เมียเราก็ต้องเล่นแบบวางสักตัวหนึ่งไปก่อนเลย บูมแรง บูมแรงสายนี้เหรอ สายนี้น่ากลัวอยู่นะ สายนี้น่ากลัวอยู่ ถ้าเขามาแบบนี้ ผมว่าใช้ได้นะ นี่แหละตัวตีเหล็กเรา เปลี่ยนมือด้วย ไม่เปลี่ยนมือดีกว่า ไม่เปลี่ยนดีกว่าเยอะเลยครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะตีพังตัวไม่เป็น ใช่ ถ้าเขายัง tier เท่านี้ไง แต่ถ้าเขา tier สูงขึ้นเขาจะตีเป็นครับ มาเพิ่ม Banana Farm โอเค โจมตีเข้าไป เอาละอัพเงินเพิ่มขึ้นมาได้แล้วตอนนี้ ผมรู้สึกปลอดภัยในหลายๆเรื่อง แล้วถ้าไม่ไหวยังไงผมก็แค่อัปเกรดเจ้าบูมแมลงให้เก่งขึ้น อัพเลยแล้วกัน โจมตีทะลุทะลวงได้มากขึ้นแล้วถ้าได้ 1,300 นี้นะ เขาจะมีการโจมตี โดนหลายตำแหน่งหลายเป้าหมายได้มากขึ้นขึ้นไปอีก ก็คือดียิ่งขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ ดีไม่ดีเจ้านี้ผมปรับเป็น last น่าจะดีกว่า เพราะเวลามันโจมตีเป็น last เนี่ยผมรู้สึกว่า วงกระสุนโค้งของมันอ่ะมันช่วยทำ damage ได้ดีกว่า สี่ต้นกำลังดี พังตัวควินซี่ยิงได้ ตัวเหล็กก็มีตัวจัดการให้ เอ้ยผมว่า เราจะโลภดีไหม ดี ดี เงินรู้สึกว่า สบายที่จะหาครับ ก็เลยแบบได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมจับเจ้านี่ให้กลายเป็น 1,300 แล้ว หยุดการเงินสักนิดนึงเพื่อมาเอาการป้องกันครับ ถ้าเจ้านี่ได้ 1,300 ปุ๊บการป้องกันจะดีขึ้นเยอะเลย แทนที่จะโจมตีแล้วกระสุนย้อนกลับมา มันกลับกลายเป็นว่าโจมตีแบบ ชิ่งไปหาตัวอื่นได้ด้วยเลย ผมว่าการเงินเรายังเพิ่มได้ ใกล้ๆตัวผมมันมียุงอยู่ตัวหนึ่งครับ หมายถึงว่าในชีวิตจริงผมนะ มันมียุงอยู่ตัวหนึ่งมันพยายามดูดเลือดผมอยู่ครับทุกคน ผมพยายามย้ายตำแหน่งย้ายท่านู่นนี่นี่นั่น มันก็ยังตามมาอยู่ครับ ผมควรจะทำยังไงกับมันดีเนี่ย ตอนแรกบอกว่า4ต้นครับ ติดลมครับ มายาวเรื่อยๆยัน ขนาดนี้ละ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างการป้องกันเพิ่มละ เฮลิไพลอตไม่น่าสร้างในด่านนี้ มังกี้เอส มังกี้เอสน่าสร้างครับ เป็นตัวที่ใช้ได้ ตำแหน่งก็แอบสำคัญ เพราะฉะนั้น วางไว้เลยแล้วกัน ประมาณตรงนี้น่าจะดี ไม่ใช่มังกี้เอสที่ควรสร้างก่อน ควรสร้างตัวที่แพงที่สุดนั่นก็คือเจ้าดัตลิงครับ ผมควรต้องวางให้ดีที่สุดก็คือวางข้างล่าง จุดนี้เลย แอบได้อยู่แล้วก็เราสามารถอัปเกรดให้ อุ้ย มันให้เล่นสายล่างเหรอ ผมนึกว่ามันให้เล่นสายอื่น ไม่เอาไม่อยากใช้เลยอ่ะ มันตีเหล็กไม่เป็น ผิดแผนเลยอ่ะ ตอนแรกว่าแบบ มันดีมากๆเลยถ้าไว้ตรงนั้นนะครับ คิดไม่ออกเลยอ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้มาก่อน แล้วเจ้านี่ไหนๆก็นั่นละ เอาอัพไปเลย แล้วนายล่ะ อย่านั่นนะ โอเค ตัวนี้ใช้ได้อยู่ ไว้ข้างหลังไปเลย ไว้ประมาณตรงนี้จะดีกว่าไหมนะ ออกมา ผมกลัวเรื่องแค่จัดการให้ไปถึงด่าน 40 นั่นแหละ ถ้าด่าน 40 ผ่านได้ก็ถือว่าโอเคละ เราจะได้เก็บเงินยาวๆเพื่ออนาคตไปอีก เจ้านี่สามารถโจมตีพังตัวได้ โอเค ทีนี้ก็สามารถได้เงินมากขึ้นแล้ว ค่อยๆครับ ค่อยๆ อันนี้คือผมเชื่อมั่นในการป้องกันตอนนี้มากเลยเนี่ย เลยอัพการเงินไป เพราะมันยังมีเวลาที่กว่าโมแอปจะมา มันก็ยังมีเวลาให้เราแบบ หาเงินได้อีกหน่อยหนึ่งไง เอาแค่การป้องกันพอดีพอ เอาละ จบอันนี้ผมต้องอัปเกรดเจ้านี่เพิ่มละ อือหือ อือหือ อัพไม่ได้อยู่แล้ว เอ้ย อัพได้แฮะ ไม่เอานะ เอาอันนี้ดีกว่า ผมต้องเชื่อมั่นว่าทีมเราสู้ไหว ยิง โอเค น่าจะไหวละ น่าจะไหว ไหวเลยแหละ แหลมมากเลย และการที่ผมอัปเกรด Banana Farm ให้กลายเป็น Tier 3 ก่อนที่จะเจอด่าน Moab ด้วยนั้นน่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ มันทำให้ผมได้เงินในด่าน Moab นั้นทันทีเลย อัปเกรด Banana Plantation Valuable บางตัวต้องให้ เจ้า hero กับหนามช่วยกันจัดการครับ โอเค ได้ยินเสียงเซรามิกมาละ ความน่ากลัวเริ่มบุกเข้ามาที่เราละ แต่ผมต้องอัพเพิ่ม ผมว่าการเงินเราเริ่มโอเคนะ แล้วก็ไอ้เจ้าเนี่ยเล่นได้ น่าเล่น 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 เพราะว่าเขาตีในช่วงหลังได้ด้วย จริงๆเจ้านี่ก็น่าเล่น แต่ว่าถ้าเราจะให้มันมองเห็นพรางตัว มันจะขาดอะไรบางอย่างไป เราก็ไม่ค่อยอยาก จักรนอตก็ดีนะ แต่ผมหาตำแหน่งที่จะวางเขาลำบากครับ ตำแหน่งเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมติดอยู่ แล้วตัวที่น่าใช้ที่สุดก็เนี่ยเป็นตัวที่ผมวางมันลงไปทั้งหลายเนี่ยแหละ ในตอนนี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยว ซูเปอร์มังกี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่น่าใช้ในด่านนี้มากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไม่รอช้าดีกว่า ถือว่าเป็นตัวช่วยครับ เอาให้มองเห็นพรางตัวก่อน แล้วอย่างอื่นค่อยว่ากัน มีตัวช่วยโจมตีพรางตัวขึ้นมาก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ Super Monkey สายเนี้ยที่ผมจะเล่นคือผมจะไปสายกลางครับ แต่สายกลางในตอนแรกอ่ะมันจะยังไม่สามารถโจมตีเหล็กได้ครับ เราต้องอัปเกรดให้มันเป็น tier ที่สูงขึ้นไปก่อน เช่น tier 4 มันถึงจะเริ่มตีเป็นเนี่ย ผมอัพไปเลยแล้วกันเพื่อความปลอดภัยในระยะยาว แล้วก็เพิ่มความสามารถโจมตี critical ครับ ผมไม่ประมาทครับ เพราะผมไม่สามารถใช้เทคนิคออกมาแล้วเข้าไปใหม่ได้ไง หนึ่งนะ เพราะมันยังวางได้อีกอะผมว่า ไหนๆก็ไหนๆละ เอาให้มันสุดไปเลย เงินต้องดีเพราะว่าเราคิดจะใช้ ทุกตัวที่จะเก่งมากๆต้อง tier สูงมากกว่านี้ การป้องกันของเราผมว่ามันยังไม่พอ เพราะฉะนั้นเราจะให้การป้องกันมันพอมากขึ้นเนี่ย เราต้องมีการเงินที่เพิ่มขึ้นตามเช่นกัน ตัวนี้แล้วผมพอกับจำนวนละ แต่ผมจะเพิ่มคุณภาพของพวกมันเข้าไป ด่านนี้ต้องให้ ไม่บูมแรงก็เจ้านี่เท่านั้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเก็บเงิน จะเป็นช่วงเก็บเงินอีกรอบหนึ่ง ว่าจะซื้ออะไรดี เราวางแปลนแต่ละตัวเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกตัวที่ผมเลือกใช้เนี่ยเป็นตัวที่สามารถตีพังตัวแล้วก็เหล็กได้ด้วยตัวของมันเองทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวผมอัพเป็น Banana Research Facility ไปเลยแล้วกัน โอเค ทีนี้การเงินก็จะเพิ่มขึ้นแบบ เยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะ เรากำลังจะเจอด่านอันตรายด่านหนึ่ง นั่นคือด่าน 59 ครับ ด่านนั้นการบุกของบลูนจะมาเป็นตัวเหล็กแล้วก็พังตัวด้วย ถ้าผมไม่อัปเกรด Super Monkey ให้เป็นอีกขั้นหนึ่งเอาไว้ก่อนนะ มันจะตีไม่เข้า แต่ว่าผมยังเชื่อว่าจะไป 59 เนี่ย ผมยังมีเวลาพอที่จะเพิ่มเงินไปให้ได้ถึง 19,000 อีกรอบหนึ่งไง ผมก็เลยซื้อ Banana Farm เพิ่มเข้าไป น่าจะยังได้อีกด้วยนะเนี่ย เพราะว่ายิ่งอัปเกรดเงินก็ยิ่งเยอะไง ทันหรือเปล่าในด่านนี้ ทัน อุ้ย 58 ละ อาจจะพลาดละ งั้นต้องใช้เจ้านี่แทน เปลี่ยนเป็น 5,000 แทนครับ ทันไหมเงิน ทันไหม เหล็กพรางตัวมานี่มันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ <laughs> โอเค แต่ถ้ามีหนามเจ้านี่แล้วก็โอเค ผมไม่ค่อยชัวร์ว่า Super Monkey ไม่ใช่ ไม่ค่อยชัวร์ว่าควินซี่จะสามารถต่อกรกับเหล็กพรางตัวด้วยตัวคนเดียวได้ทั้งหมดไง เนี่ยด่านแบบนี้พอมันมาเยอะๆใช่ไหม มันมาเยอะๆกัน เนี่ยหมดละ เราก็กดไปทีเดียว ทำลายครับ เรียบร้อย ใช้เงินน้อยด้วย สบาย ถ้ามี Super Monkey ยิงติด critical แบบนี้อยู่ผมว่าสบาย เราชนะ challenge แบบธรรมดา แต่เราจะไปให้ได้ถึงด่าน100กันครับ Free play อุ้ย มีได้รางวัลเป็น Super Monkey เหรอ แหลมเลยนะ เห็นแว็บเดียวอะแต่พอจะเดาได้อยู่ว่ามันคือมันแน่ๆ <laughs> หลายคนอาจจะคิดว่าแบบแล้วจะหาเงินเยอะไปทำไม เงินเกินดีกว่าขาดครับ เงินเกินดีกว่าขาดมาก อุ้ยด่านนี้ไม่ธรรมดาแฮะ ไม่ธรรมดาแฮะ ไม่นะ โอเคได้อยู่ พอใช้ความสามารถบ้างมันก็ช่วยได้อยู่ไง เพราะฉะนั้นด่านนี้เราจะชนะด้วยการกดความสามารถครับ เพื่อเอาการเงินเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย มันเริ่มบุกรุกเราเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะ แต่ไม่ได้เราต้องเอาการเงินเพิ่มอีก ไม่งั้นมันจะรู้สึกขัดตามากๆเลยอะว่าทำไมตัวอื่นมันเป็น tier สูง แต่ทำไมมันมีไม่กี่ต้นที่ยังเป็น tier ต่ำอยู่ และถ้าเรายังฝืน รอดได้ แล้วก็ยังสามารถสร้าง Banana Farm เพิ่มขึ้นได้ มันจะดีกว่าครับ ค่อยๆ เราค่อยๆดีกว่า นี่นะติด critical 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 แหลมมาก อีกต้นเดียว ผมไม่จำเป็นต้องเอามันเป็น tier 5ครับ จบแค่ tier 4ก็พอแล้วครับ Banana Farm เนี่ย ก็เยอะพอละ นั่นหมายความว่าถ้าผมอัพอันนี้เสร็จ ที่เหลือลงเรื่องของการป้องกันแล้วครับ ผมเปิดโหมดป้องกันละ เพราะว่าไม่งั้นถ้าจะอัพไปถึง100,000เนี่ยมันค่อนข้างแพง เดี๋ยว หรือไม่เอาเราไม่ลองดีกว่า อย่างน้อยก็อัปเกรดเพิ่มขึ้นไปก่อนนี่ การโจมตีดีขึ้นแล้วครับ โจมตีเหล็กเข้าแล้วเห็นไหม ตอนแรกมันยิงเป็นลูกดอกมันยิงเหล็กไม่เข้า แต่ครั้งนี้ยิงเข้าละ เพิ่มความน่ารักขึ้นไปอีก ผมว่าเราลองเก็บเงินเผื่อจะซื้อ Banana Farm tier 5 ได้ก็ได้นะ ให้ Super Monkey เขาแบกไปก่อน ลองดูถ้าไม่ไหวนี่ผมจะรีบอัปเกรดพวกนี้ให้ไวเลยเนี่ย tier 5 Grave Lord ผมจะรีบอัพให้ไวเลยถ้าเขาไม่ไหวอะนะ อัพได้ อัพไอ้ spike นี่ได้ด้วยเหมือนกัน ผมว่าเขาเก็บเงิน100,000ได้นะเนี่ย นี่ยังไม่ได้กดความสามารถอะไรด้วย ได้ ผมว่าไหนๆก็ไหนๆละ ไป tier 5สักหน่อยนะ Banana Farm เงินดีชีวิตก็แหลมครับ โอเค come on come on แล้วทุกตัวจะให้เงินเพิ่มขึ้นด้วยนะ มันไม่ใช่แค่ว่าตัวมันให้เงินเพิ่มขึ้น แต่ว่าทุกตัวที่เป็นสายบนของ Banana Farm จะให้เงินเพิ่มขึ้นครับ ทีนี้ก็ลงการป้องกันแบบแท้ทรูที่แท้จริงได้ละ อันนี้ให้เล่นสายอะไรไม่ดี เดี๋ยวเราก็เลือกอัปเกรดกันดีกว่า เริ่มจาก Grave Lord ก่อนเลย เปี้ยงเข้ามาสิ ได้แล้วครับ Grave Lord อยู่ในจุดที่โอเคด้วย ให้ Super Monkey โจมตีตัวใหญ่ แล้วให้ Grave Lord โจมตีพวกตัวเซรามิกที่หลุดมา นี่คือแผนของผม เพราะ Grave Lord มันแอบจัดการพวกเซรามิกได้เก่งครับ แล้วหลังจากนั้นก็อัปเกรดไปเรื่อยๆละ ตอนนี้จะซื้อป้องกันอย่างเดียวละ ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาตัวไหนดี หมอท่าให้เล่นสายไหน สายกลาง สายกลางมองไม่เห็นพรางตัวผมไม่อยากใช้ งั้นก็เอาเป็น Monkey Ace ครับ ไว้ตรงนี้น่าจะดีกว่า ไม่ไว้ตรงนี้ก็ได้อะช่างมัน เพื่อความสวยงามครับ แล้วก็ต้องทำให้เขามองเห็นพรางตัวด้วย ต้องอัพสายกลาง ใครอีกล่ะ ก็ต้องเป็นเจ้านี่ แต่ว่าเจ้านี่มันตีเหล็กไม่เป็น มันไม่ได้ให้ตัวบัฟผมมาด้วย ก็เลยแอบเศร้านะ งั้นก็ต้องเป็น Tack Shooter แต่ Tack Shooter ไม่ได้ให้เล่นสายบนก็เลยไม่เอาดีกว่า งั้นก็ถ้าเราไม่รู้จะอัพอะไร เดี๋ยวผมเก็บเงินแล้วกัน อัพ Super Monkey ให้กลายเป็น tier 5 ราคาเกือบแสน แต่อย่าง Banana Farm เรายังซื้อมาได้ เรื่องอะไรกับ Super Monkey ตัวนี้ ผมซื้อให้เขาได้อยู่แล้วครับ ขออนุญาตลดเสียงเกมลงนิดนึง เพราะเสียงเวลามันปล่อยน้ำออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเปรี้ยงปร้างอยู่ไง โอเค รอ 90,000 รอ 90,000 ซึ่งใกล้มากแล้วอ่ะ เนี่ยแสนเลย ผมชอบนี่มากโจมตีแบบทำลายได้แบบว่าเข้มข้นสุดๆเลยครับ เจ้า Super Monkey สายกลาง tier 5ตัวนี้นี่ ผมชอบเรื่องที่มันโจมตีติด critical ด้วย ข้อนี้ก็ดีเหมือนกัน ไหนๆก็ไหนๆละ เราเสริมเจ้านี้เข้าไปด้วยเลยดีกว่า วับมาแล้วไปเลยสายบน แล้วก็ทำให้เขาโจมตีพังตัวเป็นครับ เจ้านี่เน้น first ก็ได้เน้น strong ก็ได้ไป สิ่งสำคัญคือผมให้ความสำคัญกับเครื่องบินที่บินว่อนๆอยู่ แล้วก็ผมลืมไปว่าเจ้าเนี่ยมันมองเห็นพรางตัวได้ด้วย ประกอบร่างครับ มันมองเห็นพรางตัวได้ถ้าเราเล่นสายบนครับ แล้วก็ไปถ่ายสายไหนดี ทวินกันแล้วกัน ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ก็ พอคุยกันได้ ตอนนี้เราน่าจะมีเงินพอที่จะแบบว่าซื้อได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการแล้วนะ ส่วน Dartling Gunner ตัวนี้อะซื้อก็ซื้อ ตำแหน่งที่จะวางก็ต้องเป็นประมาณวงข้างในตรงนี้อ่ะ เอาให้มองเห็นพรางตัวเช่นกัน แล้วก็อัพใส่ล่าง อัพให้เป็น target independent independent <laughs> คือมันตีเองนั่นแหละ นินจาให้เล่นสายนั้น มันจะตีเหล็กไม่ได้นี่นะสิ แต่ก็ช่างมันนะ ตอนนี้คือผมว่าเรามีตัวที่ ช่วยสู้ให้กับเราได้เยอะแล้วอะ ตัวนี้เอาไว้ตรงกลาง ตอนนี้คือ จินตนาการล้วนๆแล้วครับ จินตนาการล้วนๆแล้วว่าจะไว้อะไรตรงไหนยังไง ยังไงก็ได้ อันนี้ให้เล่นสายอะไรสายล่าง หรือว่าให้เล่นสายบน เอาให้แน่นไปเลยไหม คือการป้องกันของเรามันค่อนข้างโอเวอร์มากๆตอนนี้ เกินกว่าที่พวกมันจะบุกได้ ถามว่าผมสงสารบลูนไหม ไม่ครับ มันคิดจะฆ่าเรา เราก็ต้องชิงฆ่ามันก่อนครับ เอา stickier ดีกว่า ไม่ต้องทำ damage อะเน้นติดนานๆ slow ไป เริ่มเยอะ การป้องกันเริ่มเยอะ มา Engineer ด้วย เน้นเป็น strong DDT นี่ผมไม่กลัวเลยนะ เห็นไหม ผมไม่ได้พูดถึง DDT ในด่านนี้เลย เมื่อผมมี Super Monkey Tier 5 แล้ว ผมไม่พูดถึง DDT แล้วครับ อันเนี้ยจริงๆอ่ะมันป้องกันชนะได้แล้วล่ะ แต่ผมสร้างเล่นๆ เนี่ยที่ผมกำลังวางๆเนี่ย ผมวางเล่น ผมวางเล่นๆทั้งนั้นน่ะ แล้วก็พยายาม เลือกตัวที่สามารถตีพังตัวได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็คือแบบช่างมันแล้วอะ อะไรก็ได้ละ มา DDT จะบุกก็บุกมา การป้องกันผมพร้อมมาก เงินเยอะมาก Banana Farm สายนี้นี่ให้เงินดีจริงๆ เนี่ย DDT มาทำอะไรผมไม่ได้เลยครับ มาเพื่อให้ผมละลายเล่น แล้วก็หายไปในกลีบเมฆไปเลย แข็งแกร่ง แข็งแกร่งดีจริงๆ ด่าน 96 รุ่นน้อง 98 ผมเชื่อ มันผ่านโค้งแรกยังไม่ได้เลยครับ มันก็ผ่านไม่ได้จริงๆ ด่าน 97 ที่ว่าแข็งๆ เพราะว่ามันเป็นเสริมเหล็กไง ผมยังสงสัยนะ มันก็ยังผ่านโค้งแรกไม่ได้เช่นกันครับ โค้งแรกนั่นเป็นอะไรที่แบบ ทรมานสำหรับพวกบลูนมากเลย โจมตีเข้าไป missile ทุกอย่างความแข็งแกร่งทั้งหมดใส่เข้าไป มันก็ยังผ่านโค้งแรกไม่ได้ครับ ตัวอื่นผมไม่วางละ ผมสบายใจกับสิ่งที่มีครับ ด่าน 99 DDT เสริมเหล็กอาจจะไปได้เพราะมันเร็ว แต่มันไปไม่ได้ครับ เพราะว่ามันอ่อนแอเกินไปนิดนึง ด่าน100เนี่ยดูว่ามันจะพังตรงไหนนะ Super Monkey ใช้ความสามารถระเบิดบลูนได้ครับ แบบวงกว้างมากเมื่อกี้เห็นแป๊บหนึ่งใช่ไหม เห็นแป๊บหนึ่งใช่ไหม <laughs> ได้รางวัลเป็น Ninja Monkey Tax Shooter 100 ครับผม สบายๆครับ ตอนแรกนึกว่าแบบเอ้ยจะมีความลำบาก แต่เมื่อใดก็ตามที่การเงินเรามันดีอ่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันมาเองครับ การเงินดีไว้ก่อน ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะสนองให้เราเห็นเอง เหมือนแบบที่เรากำลังเห็นอยู่นี่แหละ โหดมากเลย หมายถึงเงินนะ โหดมากๆเลย การป้องกันยังมีจุดด้อยเยอะ ถ้าด่านนี้ให้วิลเลจมาใช้ด้วยนะ จะเป็นด่านที่โหดที่สุดอีกหนึ่งด่านได้เหมือนกัน มา ประมาณนี้แล้วกัน โอเคละ ผ่านยอดเยี่ยม ชนะด่านนี้มาได้รางวัลเป็น เจ้า Super Monkey Tier 2ที่ผมเห็นนะ ผม happy ละ แค่นั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วครับ เอาละครับทุกคนก็น่าจะจบกันไปกับการเล่นในครั้งนี้นะ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันไหมเอ่ย อาจจะได้ความคิดอาจได้ไอเดียอะไรไปใช้ ผมถือว่าโอเคหมดนะ ประมาณนี้ละกันครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับผม ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมมันไส้นี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลย แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีนะครับ